สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้เราขออนุญาตนำพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ มาให้รับชมนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่หาชมได้ยากมากเลย ประมวลภาพนี้จัดทำโดยสถานทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยนะคะ เมื่อสมัยพระองค์ทรงเข้ารับการศึกษาระดับเตรียมทหารที่ King's School เขตพารามัตตา นครซิดนีย์ ระหว่างเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม บางท่านอาจก็ยังไม่เกิดนะคะ ถึงเดือนพฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งแอดเองก็ยังไม่ได้เกิดนะคะ และทรงเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทรู กรุงแคนเบอร์รา ระหว่างเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงเดือนธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่แอดเกิดนะคะ นอกจากนี้แล้ว พระองค์ทรงได้รับปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิต การศึกษาด้านการทหาร คณะการศึกษาด้านการทหารจากมหาวิทยาลัย นิวเซาท์เวลส์ หากพูดผิดประการใดขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ค่ะ